เช้านี้ที่ตึกทำเนียบรัฐบาลสุดคึกคักค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการ Upskill Reskill สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นโครงการที่กระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ฐานรากให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ โดยในวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา ณ โถงกลาง ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการพัฒนาความรู้ทักษะ Upskill หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ Reskill สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ โดยมีนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายศรีศักดิ์ พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายศักดาวิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมค่ะ โดยโครงการนี้ค่ะเป็นการมุ่งยกระดับทักษะผู้ประกอบการร้านค้ากว่า สี่แสน ร้านค่ะ ผ่านการอบรมและเข้าร่วมแพลตฟอร์มต่างๆ ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์นะคะ จะได้รับเงินสนับสนุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายจากทางภาครัฐค่ะ และภาครัฐนะคะจะจ่ายสูงสุด สองพัน บาทต่อร้านค้าค่ะ ทั้งนี้ค่ะกระทรวงการคลังจะมีการประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ย้ำนะคะ แอปพลิเคชันถุงเงิน และ เอส เอ็ม เอส ค่ะ และจะมีการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีและคณะค่ะ ยังเยี่ยมชมบูธนิทรรศการหน่วยงาน และผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่ที่เข้าร่วมงานอีกด้วยค่ะ